เอาจังหวะไหนครับ
โอ้
วันเดียวกัน
ขอให้ตายไปพร้อมกันนะ อย่าเพิ่งตายนะคนเดินก็ตายตายพร้อมกันเลย
อย่าเพิ่งไปก่อนเลย
ให้เกิดวันเดียวกันไง
ของกินก็กินของ
ตายพร้อมเดียวกันไง
ของไม่ดีเราจะกินได้ไง
ไส้อะไรวะเนี่ย
โน้ตอะไรมา
ไส้ ไส้นั้นปลาร้าสับ
ไอ้ยะ
คุณสืบศักดิ์คุณสุน
เฮ้ยสั่นนะป่ะมืออะ
อ่ากินข้าวมาเนี่ย
เอา
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ได้เลยปะ
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะค่ะเอ๊ะ
ถ้าเลี้ยงเหล้าได้ปลาสืบเลี้ยงแล้วเนี่ยนี่ถ้าเลี้ยงเหล้าไม่ได้ ถ้าเปิดคาราโอเกะได้วันนี้เราโอ้สบาย